สวัสดีครับวันนี้ผมตาแจมครับ จะมาลองทำไข่เค็มนะครับ ดูที่ว่าจะเป็นไข่เค็มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองทำเลยนะครับส่วนประกอบเรามี เกลือนะครับเป็นเกลือป่นนะครับ นะครับเป็นเกลือป่น แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ นะครับน้ำส้มสายชู ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับน้ำส้มสายชู อ่านะครับ แล้วก็เทใส่ไว้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ เกลือป่นนะครับ แล้วก็ ไข่นะครับจะเป็นไข่เป็ดนะครับ ใช้ไข่เป็ดนะครับ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับนี่ครับต้องเปียกน้ำอยู่นะครับ ล้างแล้ว แล้วก็วิธีทำก็เราก็จะไป จุ่มใส่น้ำส้มสายชูนะครับนี่ครับให้ทั่วไข่นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะไป ใส่กับเกลือนะครับ ครับ คลุกเคล้าให้ทั่วไข่นะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปใส่ภาชนะเขาครับจะดองไว้ประมาณสิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันแล้วเราก็จะมาต้มดูครับว่าทางในก็จะเป็นไข่เค็มนะครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเข้ากันนะครับ ทำเอาไว้กินในบ้านนะครับ เอ่อทำเอาไว้กินในบ้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับมีไข่มีไข่เป็ดถ้าเลี้ยงเป็ดไว้เองก็ลองทำดูได้นะครับแต่อันนี้ ไปตลาดมาซื้อมานะครับ ก็เลย ลองทำดูนะครับ นะครับ ได้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว รอดูอีกประมาณสิบห้าวันนะครับเดี๋ยวเราจะมา ต้มนะครับเราดูที่ว่าจะเป็นไข่เค็มนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ ไข่เค็มของเราก็ สมบูรณ์นะครับสิบห้าวันแล้วครับเราก็จะมา ต้มกันเลยนะครับนะครับไข่เค็มของผมก็ที่ทำเข้าไว้ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับใส่โหลเข้าไปนะครับ แต่เราจะจะจะล้างก่อนนะครับล้างแล้วก็จะใส่หม้อต้มเลยนะครับ นะครับหม้อของเราเก็บเข้าไว้นะครับเดี๋ยวล้างไข่ก่อนครับ ล้างล้างแล้วใส่เลยนะครับ นะครับ เป็นเกลือเกลือละลายยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาเกลือออกจากไข่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มนะครับ เอ่อ จะต้มประมาณสัก แปดนาทีนะครับ จะต้มประมาณสักแปดนาทีนะครับ เยอะอยู่นะครับ ทำเข้าไปหลายครับ เดี๋ยวจะดูที่ว่าจะเป็นไข่เค็ม หรือเปล่าครับ แต่ก็จะดูก่อน หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ทำออกมาครับ เต็มหม้อนะครับ อันนี้ไม่ต้องล้างครับ โดดไปเลย <laughs> ครับนี่เราก็จะติดไฟนะครับ ครับ เดี๋ยวรออีกประมาณแปดนาทีก็จะมาดูกันนะครับว่า ทางใน ไข่เค็มจะสวยขนาดไหนครับ ครบแล้วครับแปดนาทีนะครับเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ตักไป ถ้วยนี้ก่อนนะครับ นี่ คงจะไม่แตกแล้วมั้งครับ นะครับ หลายลูกนะครับทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าดูครับข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราอาจจะต้มนานๆหน่อยนะครับเราอยากไม่เอาเป็นถ้าไม่ถ้าเอาแบบยางมะตูมแล้วก็ต้มประมาณสัก ห้านาทีนะครับห้านาทีหกนาทีนะครับ นี่เราแบบต้มสุกนะครับผมต้มแปดนาทีเลยนะครับ แบบสุกเลยนะครับ ครับเรามาดูกันเลยครับว่าทางในจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ร้อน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  ล้างน้ำครับ นี่ครับ ผ่าดูนะครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้มสุกเลยนะครับ นะครับไข่เค็มครับ สิบห้าวันก็ได้กินแล้วนะครับ นะครับ ครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ